สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จตุพรเตือน อย่าดีเบตมาตรา 112 เดี๋ยวเหตุการณ์ 6 ตุลาจะกลับมา นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนเข้าทางใคร โดยยกถึงกรณี 6 ตุลาคม 2519 เตือนสติพรรคการเมือง ดีเบตหาคะแนนเสียง ไม่ควรนำปัญหามาตรา 112 มาถกเถียงเอาชนะกัน เนื่องจากทั้งฝ่ายหวนเจ้าและฝ่ายปฏิรูปสถาบัน จะฉวยนำไปปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ขึ้นมาได้อีก นายจตุพรกล่าวว่า การเมืองเรื่องของการหาเสียง หาคะแนน เป็นสิ่งน่ากังวล ถ้าใครคิดการเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นไปด้วยความราบรื่น ต้องคิดผิดสิ้นเชิง เพราะอำนาจองค์กรอิสระยังอยู่ในมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเบ็ดเสร็จ และสวยังมีสิทธิ์เลือกนายกดังนั้น เครื่องมือนี้ย่อมบ่งชี้การจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งจะส่อถึงอาการสะดุดขึ้น อย่างไรก็ตามการจัดตั้งรัฐบาลหากคิดแบบง่ายๆ ในฐานจำนวนเสียงของ พรรคร่วมรัฐบาลเดิมนั้นถ้าได้ 126 เสียง บวกกับสว 250 เสียง รวม 376 เสียงก็สามารถชิงนายกไปอยู่ฝ่ายเดิมได้ อีกอย่าง ยังมีหนทางยุบพรรคให้กวาดเสียงสสมาเพิ่มเติมให้เกิน 251 เสียง เกินครึ่งของสส 500 คน หรือถ้ากวาดต้อนไม่ได้ก็ยุบสภาอีกครั้ง เลือกตั้งใหม่ย่อมเป็นอาการสะดุดที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ซึ่งตราบใดที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้รับเสียงถึง 376 เสียงแล้ว ย่อมไม่มีวันสู้ในสภายกแรกการเลือกนายกได้เลย ดังนั้น การจัดตั้งรัฐบาลจึงขึ้นกับพรรคแต่ละพรรคการเมืองจะกำหนดจุดยืนของตัวเองไว้อย่างไร ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยซัดรัฐบาลปาหี่ ขอหมื่นล้านช่วยค่าไฟฟ้า บอกรู้อยู่แล้วไม่จบเลือกตั้งไม่มีทางได้ เมื่อเวลา 10:30 น.ที่พรรคเสรีรวมไทย นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตีกลับการขออนุมัติงบประมาณกว่า 11,000 ล้านบาทของคณะรัฐมนตรีเพื่อช่วยเหลือค่าไฟฟ้ากับประชาชนว่า หากเป็นเหตุผลเรื่องของเอกสารไม่ครบถ้วนไม่แนบมติครม.ถือเป็นการทำงานที่ไม่รอบคอบของสำนักงานเลขาธิการครม.และไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะทำหนังสือราชการแจ้งหน่วยงานต่างๆมาตลอด จึงมองว่าเป็นเพียงละครหรือปาหี่ทางการเมืองเพราะทราบดีว่ากกต.จะไม่อนุมัติให้ใช้งบประมาณดังกล่าวซึ่งเป็นข้อห้ามไม่ให้ใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อประโยชน์ทางการหาเสียงไม่เช่นนั้นกกต.อาจต้องถูกถอดถอนทั้งคณะเนื่องจากทำผิดรัฐธรรมนูญส่วนตัวเชื่อว่ากกต.จะยังไม่พิจารณาจนกว่าจะเสร็จสิ้นการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ความคืบหน้าล่าสุดลดค่าไฟรอไปก่อนกกต.ตีกลับหนังสือรัฐบาลขออนุมัติ 11,112 ล้านบาทเหตุไม่มีมติครม. 28 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบเสนอ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขออนุมัติงบประมาณเป็นวงเงิน 11,112 ล้านบาทช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนมีรายงานเมื่อ 25 เมษายนซึ่งเป็นวันที่คณะรัฐมนตรีมีมติสำนักเลขาธิการรัฐมนตรีได้มีหนังสือนำส่งหนังสือของกระทรวงพลังงานที่ขอให้กกต.พิจารณาเพื่อให้ความเห็นชอบในการที่คณะรัฐมนตรีจะอนุมัติงบกลาง 11,112 ล้านบาทเพื่อช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนมายังสำนักงานกกต.แต่เมื่อสำนักงานตรวจสอบแล้วพบว่า สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีไม่ได้แจ้งมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบในหลักการจะใช้งบประมาณกลาง 11,112 ล้านบาทในการจะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาค่าไฟฟ้าแพงเพื่อขอให้กกต.นั้นให้ความเห็นชอบตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา 169 กำหนด จึงเห็นว่าหนังสือที่ส่งมานั้นยังไม่ดำเนินการให้ครบถ้วนตามที่ขั้นตอนกฎหมายกำหนดและได้ส่งหนังสือดังกล่าวกลับไป โดยขณะนี้สำนักงานก็ ยังไม่ได้รับหนังสือฉบับใหม่จากทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแต่อย่างใดความคืบหน้าล่าสุดคริสเส้นได้แจ้งความกกต.ส่งเอกสารแนะนำผู้สมัครสสผิดเขตกว่า 305 หลังคาเรือน 28 เมษายนที่สน.พญาไท นายคริสโปตระนันท์หัวหน้าพรรคเส้นได้ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตดินแดงพญาไท พร้อมนางสาวอังสนา เนียมวณิชกุลผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตสาทรปทุมวันราชเทวีเข้าพบกับ พันตำรวจตรีพนิษฐ์ร่มศรีนวลพนักงานสอบสวนสน.พญาไท เพื่อแจ้งความต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.หลังพบว่ากกต.ส่งใบแนะนำตัวผู้สมัครสส กรุงเทพมหานครเขตพญาไท ไปที่เขตราชเทวีซึ่งเป็นคนละเขตเลือกตั้งกัน โดยนายคริสเปิดเผยว่า รับการร้องเรียนจากประชาชนในชุมชน ริมทางรถไฟมักกะสัน ว่ามีเอกสารของกกต.กรุงเทพมหานครส่งเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครมาบ้านเรือนของประชาชนภายในชุมชนกว่า 305 หลังคาเรือน มีประชาชนประมาณ 1,500 กว่าเสียง ปรากฏว่าประชาชนได้รับเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครผิดเขต ซึ่งแทนที่ประชาชนจะได้รับเขตเลือกตั้งที่ 2 ซึ่งประกอบไปด้วยเขตราชเทวี เขตปทุมวัน เขตสาทร แต่กลับกลายเป็นได้รับเอกสารแนะนำตัวของเขต 6 ซึ่งเป็นเขตพญาไทดินแดง ทำให้ประชาชนเกิดความสับสน โดยไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์หรือมีการจงใจเล่นเล่ห์เหลี่ยม เพื่อจะทำให้ประชาชนในชุมชนสับสนว่า ตนยังลงเลือกตั้งในเขตนี้อยู่ ซึ่งในหนังสือ ของเขตเลือกตั้งที่ 6 ผู้สมัครเลือกตั้งของพรรคเส้นด้าย คือตนได้หมายเลข 12 ซึ่งผู้สมัครเลือกตั้งของเส้นด้ายในเขตราชเทวีคือ นางสาวอังสนา เนียมวณิชกุล เบอร์ 7 จึงมาร้องเรียนกับตำรวจสน.พญาไทให้ดำเนินการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีการจงใจเล่นเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองหรือไม่ ความคืบหน้าล่าสุด อิทธิพรเผยของงบช่วยค่าไฟหมื่นล้าน ยังไม่ถึงกกต.ใหญ่ ยันไร้อำนาจตัดนโยบายหาเสียงพรรคการเมือง 28 เมษายน นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงกรณีที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบเสนอกกต.ขออนุมัติวงเงิน 11,112 ล้านบาท ช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนขณะนี้เรื่องยังไม่ถึงกกต.โดยหากเรื่องมาถึงทางสำนักงานกกต.จะตรวจสอบเรื่องก่อนที่จะเสนอต่อที่ประชุมกกต.พิจารณาและตามขั้นตอนคณะกรรมการจะพิจารณาว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 169 วงเล็บ 3 หรือไม่ รวมไปถึง เป็นไปตามหลักเกณฑ์เรื่องของการขออนุมัติงบสำรองจ่ายเพื่อความจำเป็นฉุกเฉินเข้าข่ายตามกฎหมายหรือไม่คาดว่าหากเป็นเรื่องด่วน สัปดาห์หน้าเรื่องจะมาถึงกกต.นายอิทธิพรกล่าวต่ออีกว่า ส่วนการพิจารณานโยบายหาเสียงของพรรคการเมือง 70 พรรคที่แจ้งกกต.จะพิจารณาตามอำนาจและกฎหมายหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 57 ที่กำหนดไว้คือการตรวจสอบว่าพรรคการเมืองที่ประกาศนโยบาย 1 จะต้องรับฟังความเห็นของสมาชิกสาขาพรรคและตัวแทนพรรคการเมือง 2 หากเป็นนโยบายที่ใช้งบประมาณจะต้องแจ้ง 3 หัวข้อหลักคือวงเงินและที่มาของงบประมาณ โดยประโยชน์และความคุ้มค่าความเสี่ยง และผลกระทบ โดยไม่มีอำนาจไปตัดนโยบายของพรรคการเมืองแต่อย่างใด